เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้ หลวงปู่อยู่วัด <laughs> อยู่วัดอีกแล้วไม่ได้ออกไปไหนเนาะ ก็เดี๋ยวจะเก็บกวาด ทำความสะอาดเช่นเดิม เช่นเดิมเช่นเคยเนาะ เพราะว่าใบไม้ร่วงหน้าแล้งแล้ว เข้าสู่หน้าแล้งหน้าหนาวก็ ผ่านมาเดือนกว่าแล้วเนาะเดือนกว่าสองเดือนแล้วใบไม้เริ่มร่วงมาเยอะเรื่อยๆแต่ดูแล้ว งานหนัก <laughs> งานหนักมากเลย คนเดียวผู้เดียวเนาะ เก็บกวาดไม่ทัน ทุกๆปีก็จะมีปีก่อนนู้นจะมีพระอาจารย์ธงชัยมาช่วยตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ช่วยเก็บกวาดตัดกิ่งไม้อะไรบ้างได้ อันนั้นก็ช่วยท่านช่วยปีนี้อยู่รูปเดียว ไม่มีใครช่วยเลย <laughs> ไม่มีพระมาอยู่ช่วยนะ ก็ดูแล้วงานงานหนักงานหนัก อ่า ถ้ายังอายุยังหนุ่มอยู่ก็ยังพอทำได้อยู่นะทำไหว แต่นี้ อายุมากแล้วนะ ก็เนี่ยเก็บกวาดตรงนี้ใบไม้ร่วงหล่นมาเต็ม กิ่งไม้ก็หักลงมา ทับ ตรงนี้ ไม้แห้งนะ ตั้งแต่วันนั้นแล้วทับสายไฟตรงนี้ แล้วก็ ท่อประปา ไม่ใช่ประปาท่อน้ำที่หลวงปู่ น้ำใช้นั่นแหละที่สูบขึ้นมา ตรงนี้ จะทำให้ตรงนี้รกมากเลย สายไฟ ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยนะ กิ่งไม้มันหล่นทับสายไฟ ก็รก จะเก็บกวาดก็ถ้าทำคนเดียว ก็ได้อยู่นะแต่ต้องใช้เวลานาน แล้วก็สังขารเราก็จะเจ็บป่วยเจ็บปวด ปวดเนื้อปวดตัวไม้แต่ละท่อนก็ใหญ่ๆทั้งนั้นยกไม่ไหว อืม ยกไม่ไหวหนัก ก็ จะจ้างเขาแล้วก็ไม่มีปัจจัยนะ จะจ้างเขาไม่มีปัจจัย จ้างมาเก็บมาทำ เมื่อวานนี้เก็บตรงนี้ได้ประมาณนี้อยู่เนาะ แต่ก็ด้านโน้นยังรกอยู่ <coughs> ถ้าถ้าเก็บได้หมดตรงนี้บริเวณนี้ก็จะสะอาด ความสะอาดก็ช่วย ให้เราได้ <coughs> อยู่อย่างปลอดภัยด้วยนะ งูเงี้ยวเขี้ยวของูเหลือมงูหลามก็จะไม่ค่อยเข้ามากวน และ ไฟก็จะไม่ลุกลามมาหาเราได้ วางเก็บได้แค่นี้แหละ นี่ทางเดินไปกุฏินู้นหลังนู้น กับกุฏิหลังนี้ กุฏิหลังนี้เรียกอาจารย์ยอดอยู่สะอาดอยู่ตอนนี้รกไปแล้ว ต่อเติมให้อยู่นั่นแหละมาแต่ท่านไม่อยู่ ท่านไปแล้วนะ <coughs> คือเป็นงานที่ที่หนักพระก็ไม่ค่อยอยากจะมาอยู่ด้วยหรอก เพราะอยู่แล้วต้องเก็บต้องทำ ไม่เหมือนกับอยู่วัดที่เขามีเป็นพื้นคอนกรีต ไม่มีต้นไม้ไม่มีป่าไม่มีหญ้า ก็ก็ อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรมากไง ตัวนี้ต้องทำเยอะ ตัวนี้มีเป็นแอ่งน้ำไม่ใช่แอ่งน้ำหรอกเป็นแม่น้ำอะไรแม่น้ำวัง งูเหลือมขึ้นมาทางนี้ครับ ข้างก่อนนู้นเคยเก็บสะอาดดีแล้วตอนนั้นตอนที่ หนานทยันปวดอยู่เนาะ แต่นี้ท่าน <coughs> ศึกไปแล้วไปทำงานข้างนอก ก็จะเอามาช่วยงานตรงนี้ก็ท่านก็คงจะไม่มีเวลาเพียงพอเนาะ ก็จะมาได้เป็นครั้งเป็นคราวเพราะงานข้างนอกรับงานมาเยอะ พอเป็นสวนป่าดูแลเรื่องสวนป่า อ่า ป่าไม้แปรรูป เอาไม้สวนที่เขาปลูกไว้นั่นนะไม้สักที่เขาแปรรูปไว้แล้วเอามาปลูกไว้แล้วมาแปรรูป ส่งลงส่งลงส่งลงค้าไม้ ตัวนั้นก็จะได้ มี รายได้เข้ามาใช้ในครัวในครอบครัว ดูแลเรื่อง อืม บ้านช่องห้องหอในครอบครัวท่านเนาะ แม่ท่านก็อายุมากก็ไม่ค่อยสบายเลยครับ หลวงปู่ก็ คิดอยู่นะว่าถ้า มีปัจจัยสักก้อนหนึ่งเนี่ยจ้างคนเข้ามาช่วย สักสองสามคนเก็บกวาด ไม่ต้องมาก สัก เดือนเดือนละครั้ง เดือนละครั้งนะ คือเขามาเขาจะเข้ามาหลายคน น้อยสองสามคนมาเก็บกวาดมาทำ เดือนละครั้ง เอาไม้ใหญ่ๆออกไปนะทีนี้เหลือชิ้นเล็กๆก็ไม่เป็นไร เพราะช่วงนี้ถ้าหน้าแล้งเนี่ยใบไม้มันร่วงเยอะกิ่งไม้แห้งก็มีข้างบนนั้น จะเก็บจะทำจะตัดลงมาลงถ้า ถ้ามีคนมา รับจ้างมา เราจ้างเขามาถ้าเขาทำก็ได้ แต่ว่าปัจจัยเราไม่พร้อม ไม่เหมือนกับวัดอื่นๆที่เขามีพร้อมนะเขา จะเนรมิตอะไรก็ได้หมด <laughs> ส่วนตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าหากว่าไม่ทำก็โลกอย่างนี้แหละ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ ก็หลบจากทุ่งนามาอยู่นี่เพราะทุ่งนาแห้งแล้งแล้ว ทุ่งนาก็อยู่ไม่ได้แล้วร้อนเนาะ ที่นี่มันมีร่ม มีร่มไม้ หลบร้อนหลบแดดได้ ถ้าเราเก็บข้างล่างสะอาด จะเดินจะเหินอะไรมันก็ ปลอดภัยนะ ปลอดภัยจากการเหยียบ งูพิษงูร้ายได้ เราก็จะเดินสะดวกขึ้น บริเวณนี้กัน ขอทำความสะอาดแค่นั้นนะ ส่วนอื่นๆเอาไว้ก่อน <laughs> ถ้าทำสะอาดได้นี่ก็โล่งแล้วนี่จะโล่งเลย ปีนี้รู้สึกว่าทำไม่ไหวแล้วทุกครั้งปีที่แล้วก็ทำก็ทำโล่งเลยนะนี่หลวงปู่ทำเองหมด ที่ผ่านมาทุกๆทุกๆปีนะทำเองหมด แต่ตอนนี้ปีนี้มัน สังขารเนาะสังขารมันโรยไปเยอะ ร่วงไปเยอะอ่อนไปเยอะเลย นี่เก็บทำตรงนี้ทุกครั้งก็ทำเองหมด ทีนี้มันได้เฉพาะงาน งานบางส่วนบางบางที่ จะไม่ได้ทั้งพื้นที่รอบรอบนี้ ก็ไม่รู้ทำไงเนาะ ถ้าทำสะอาดแล้วก็ดีนะ ไม่ได้ทำก็รกนี้แหละ อันนี้ทำแล้วเมื่อวานนี้เก็บตรงนี้ มาเก็บทำตรงนี้แล้วก็สะอาดแล้วเนี่ย ส่วนโน้นยังไม่ได้ทำทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ต้องถ้า ใช้เครื่องเป่าน้ำเปล่าแบบพื้นเรียบๆแบบนี้ได้เป่าได้อยู่ ถ้าแบบ ที่เป็นป่าละเมาะกิ่งไม้กิ่งอะไรนะต้อง ต้องตัดแต่งก่อนถึงจะเป่าได้เก็บได้ อืม ที่ผ่านมาสองปีนี้ไม่มี เจ้าภาพงานบุญไม่มีงานพระป่าเข้ามา ก่อนหน้านู้นยังมีอยู่ ที่ แรกๆเลยนะครับ เข้าไปดูในคลิปต่างๆก็ได้นะงานบุญพระป่างาน งานบุญวัดโป่งชัย มีงานหล่อพระหล่อเจดีย์หล่อหล่อ พระพุทธรูป <laughs> ทำ ก่อสร้างตรงนั้นตรงนี้ยังมีปัจจัยเข้ามาอยู่ แต่ มาปีหลังๆนี้เงียบเลย ไม่มี ไม่มีกองบุญเข้ามาสมทบสมทบร่วม ก็เลยดูแลสถานที่ยากนิดหนึ่ง ถ้ามีปัจจัยก็จ้างเขาช่วยก็ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจการเป็นอยู่ของ ของทุกคนทุกท่านด้วยนะเพราะว่าอาจจะ เศรษฐกิจไม่ดีก็ทำให้ไม่มีรายได้รายทรัพย์เข้ามา ทำบุญกัน หรืออาจจะมีข่าวข่าวต่างๆที่ทำให้ ความศรัทธาลดลงก็ได้นะ <laughs> ข่าวข่าวของ บ้านเมืองข่าวข่าวของพระเจ้าทั้งหลาย อันนั้นคือ วัดใหญ่ๆแล้วเขาก็มีตรงนั้นก็ธรรมดา เป็นเรื่องของเขาแต่ของเราตรงนี้ เรื่องไม่ใหญ่มากเรื่องเล็กๆ <laughs> แต่ก็ไม่มีกำลังทรัพย์พอ เล็กๆแค่ทำความแค่ทำความสะอาดตรงนี้เองนะ อันนี้ที่วัด พื้นที่วัดที่เป็นทุ่งนานี้ของวัด ญาติธรรมซื้อถวายเมื่อ สามห้าปีก่อนนู้น สามไร่ ซื้อถวายสามไร่ตรงนู้นไปนู้น ทีนี้ให้พี่ให้นานแต่ยังปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลัง ปลูก กล้วยปลูก พืชผักสนุน อันนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกนั่นไปก็ทำไป แต่ส่วนที่ต้องดูแลคือบริเวณภายในวัดนี่ ภายในบริเวณที่เราต้องอยู่นี่ รก <laughs> รก ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้เหมือนกันนี่ก็ที่พื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านน้องแมว บ้านน้องแมว ก็ไก่ก็อยู่ตรงนี้กันก็ไก่ก็ไก่ เดินพาเดินไม่รอบวัดเดินมาแค่ตรงนี้นะ ก็ก็ บ้านน้องแมวก็ยังรกอยู่ <laughs> อยากขึ้นรกดูด้านนอกมองนอกเข้าไป มาเหมียวมาเหมียว ดูนี่เดินด้านนอก เดินด้านนอกเดินด้านนอกรั้ว ด้านนอกรั้วบ้านน้องเหมียวนะ นี่เป็นที่วัด กักไว้สองด้าน อันนี้พี่หนาพยายามปลูกพืชผัก ด้านนั้นเป็นบ้านน้องเหมียวเดินด้านนอก บ้านน้องเหมียวด้านนอกนี่ถ้าเก็บกวาดทำความสะอาดก็ปลอดภัยนะ ตอนนี้หญ้าขึ้นรก ถ้าทำก็ทำได้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยพอไม่ฝนไม่ตกหญ้าไม่ขึ้นแล้ว เราก็ตัดให้โล่งๆไป เก็บกวาดให้โล่งไป งูก็จะได้ไม่เข้ามาหา เดี๋ยวพาเดินรอบด้านนอกก่อน รอบด้านนอกนู่นไปด้านในด้านในวัดในในบ้านในบ้านน้องเหมียว นี่ดูด้านนอก นอกก็มีกล้วยปลูกกล้วยไว้ด้านใน ตะข่ายมีสองชั้นตะข่ายเหล็กอยู่ด้านนี้ตะข่ายเชือกอยู่ด้านนอกนี่ งูเข้ามาก็ติดตะข่าย โอ้อะไรก็ลุกตามหลวงปู่มา <laughs> ปู่อยู่ข้างนอกลูก ปู่อยู่ข้างนอกเมียอยู่ข้างใน อยากจะเล่นหลวงปู่ อยากเล่นหลวงปู่แล้ว ปู่เดินสำรวจดูก่อนลูกมีงูเข้ามาติดตะข่ายเปล่า ข้างนอกรกเลยรกมาก ต้องหาคนมาเก็บไม่มี เก็บเองก็นี่ยารก ถ้าไฟไหม้ทางนู้นมาก็ลามมาถึงบ้านนี้ได้เหมือนกัน เพราะใบไม้แห้งเนี่ยตกมานี่ก็ไฟทั้งนั้นเลย อันนี้กล้วย กล้วยแก่แล้ว แก่แล้วยังยังไม่แก่ดี เมียวเมียวอยู่ข้างเมียวอยู่ในบ้านข้างในของปู่อยู่ข้างนอกนี้ครับ ไม่รู้เป็นแม่น้ำวังติดตรงนี้ งูเหลือมเข้ามาตรงนี้แหละ ขึ้นมาตรงนี้ครับ ยารก เคยจ้างเคยเมื่อก่อนเคยจ้างเขาทำมาตัด ตอนนี้ มันจะจางแล้ว ขาดปัจจัย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อย อยู่ๆกันไปตามนี้แหละระวังเอาแล้วกัน ระวังเอางูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะให้มา ถ้าหลวงปู่อยู่ก็ยังเดินดูทุกวันทุกวันได้อยู่ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้อยู่นี่ก็ ไม่ได้ดู <laughs> ตอนนี้ก็เมื่อวานก็เก็บตรงนี้ได้หน่อยหนึ่งครึ่งเดียว อันนี้โลกอีกแล้ว นี่เก็บมาไม่ถึง เดี๋ยวนี้เก็บต่อไม่รู้ว่าได้แค่ไหน จะเริ่มรู้สึก ปวดข้อแล้ว <laughs> ปวดข้อปวดเอวด้วย ก้มเงยก้มเงยปวดเอว ให้เหมียวตามปูมาเลย อืมเดี๋ยวตอนนี้ถ้าทำงาน ก็จะไม่ถ่ายคลิปนะจะไม่ถ่ายคลิปก็เป็นการทำงานของปูก็ขอ นำภาพบรรยากาศช่วงนี้ก่อนทำงานให้กับทุกท่านได้รับชมกันเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องน้องแมวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัย ช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องการเป็นอยู่ ที่อยู่อาศัยพร้อมยาวิชภัณฑ์อาหารการกิน ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยนำเพื่อชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง เมียอยากเล่นกับหลวงปู่เหรอ เล่นกันเล่นเล่นในนั้นกันก่อนลูกปู่ทำงานก่อนนะลูกเนอะ ทำงานอ้ากวนกันทำไมล่ะ น้องใครกวนน้องเล็กน้องเล็กอยู่ลูกน้องเล็กอยู่ อืมชวนฝันเล็กชวนฝันใหญ่โดนใครกัดใครกวน เป็นพี่ใครอย่ากวนเด็กๆสิลูกนะไม่กวนลูกนะ อยู่ด้วยกันรักกันลูกเนอะ ครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอวยพรทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาสาธุขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ นี่ใครลูก สีสีแว่นดำ สีแว่นดำอยู่ที่นี่นะ เด็กๆเล็กๆมาหนึ่งเดียวชวนฝัน เล็กชวนฝันใหญ่ มีสุข เล่นกันตรงนี้หมดเลยเล่นกันตรงนี้หมดเลย อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> ไปไหนขึ้นไปไหนนะโอ้ขึ้นเก่งนะ ขึ้นเก่งนะนี่ขึ้นเก่งนะนี่ จะมาหาหลวงปู่แล้วหาหลวงปู่แล้ว อยู่บนหลังคาเต็มเลยอยู่บนหลังคานั้น บนหลังคามีทั้งเหมียวด้วยทั้งใบไม้ด้วย ใบไม้จะร่วงลงมาแล้ว อ่าขึ้นนี่ขึ้นแล้วนี่ขึ้นเหมียวแล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ่าไม่ขึ้นมาลูกอยู่นั่นแหละเด้อ อ่าชวนฝัน ชวนฝันก็ขึ้นเลย น้องใครอยู่บนหลังคานั่นอีกนั่นหลังคานั้นสองเหมียว ทางนี้อีกหนึ่งเหมียว ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลังเจ้า